ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อเกาะอกจากกระโปรงยาวนะคะ ตัวนี้ก็ทำเองนะคะ มีกระเป๋าสองข้างเห็นไหมคะ ที่แรกเป็นกระโปรงยาวถึงเท้าเลยนะคะ แล้วก็มาตัดสองท่อนนะคะ มีท่อนบนจะได้เป็นเกาะอกสองตัวเลยนะคะ ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่าง อันนี้เป็นท่อนกระโปรงนะคะ เห็นไหมคะ ฟิวเลยนะคะแบบหมุนฟิว มีกระเป๋าด้วย
ไม่เป็นไรไหมเก้เอ้ย
สามารถใส่ไปผับได้เลยนะคะ เอ้าเยอะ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  ช่วงนี้นะคะกางเกงแบบคับเอ้ยกางเกงหลวมมากเลยนะคะ ดูสิคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันถึงหลวมค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเสนออีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา